สวัสดีนะวันนี้ได้พัสดุมา จากร้านMurazaki Murazaki อันนี้ที่อยู่เรานะ ก็ส่งแบบ EMS ส่งตั้งแต่วันที่ 28 เดือน 10 ได้ส่งตั้งแต่เอ้ยไม่ใช่ ได้ของวันที่ 28 เดือน 10 นี่ได้ของวันที่ 28 เดือน 10 ส่งตั้งแต่ วันที่ 27 ส่งตั้งแต่วันที่ 27 วันเดียว วันเดียว แกะเลย กรรไกร อ้าวฝนก็ตก กล่องขนาด B เลยนะ กล่องขนาด B ใหญ่มาก นี่นะ แกะ กลัวโดนของ เป็นอะไร จะเป็นนี่นะชุดทำแฮมเบอร์เกอร์ กับ เป็นขนมเป็นน้ำนะขวดวิทยาศาสตร์ ชินจัง ไปซื้อร้านเขาได้ราคาถูก สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย